เหมือนไหมคะมะม่วงแผ่น <laughs> อันนี้ก็คือแบล็คเบอร์รี่แผ่นนะคะ ที่ Yai L ม้วนเมื่อกี้นี่เอามากินให้เบิ่ง ชิมนะคะชิม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆท่านผู้ชมและก็ FC ที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้ Yai L ก็ไปเก็บแบล็คเบอร์รี่มานะคะ นี่ล้างแล้วก็เละใส่กันเลย ก็จะเอามาทำแบล็คเบอร์รี่แผ่นนะคะเพื่อนๆ อันคือว่าล่ะ Yai L อยากกินมะม่วงแผ่นเนาะค่ะเนาะ <laughs> อยากกินมะม่วงแผ่นเลยหาวิธีทำ อันเบอร์รี่แผ่นนะคะมะม่วงอยู่อังกฤษมันบ่ มันเฮ็ดบ่ได้เพราะว่ามันเป็นบักม่วงจั่งใดล่ะ บักม่วงบ่คือบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะเนื้อมันน่ะนะ ก็เลยเฮ็ดนี่ล่ะเบอร์รี่แผ่นนี่มื้อนี้ ล้างเรียบร้อยแล้วก็เอามาต้มนะคะ ต้มกวนไปอย่างนี้แหละค่ะ ใส่น้ำนิดเดียวนะคะใส่น้ำครึ่งแก้ว บ่ใส่ก็ได้เด้ค่ะน้ำเพราะว่าน้ำเบอร์รี่มันออกมาอยู่แล้วนะคะ มันก็สิออกมาเองน้ำมัน แต่ว่าถ้ามันเข้มข้นหลายเราก็เติมน้ำลงไปจักประมาณครึ่งแก้ว Yai L ใส่น้ำครึ่งแก้วนำนะคะ ก็ต้มไปจั่งซี้ อัน นี่ล่ะค่ะใส่น้ำตาลลงไป1ถ้วยตวงนะคะนี่ Yai L ใส่น้ำตาลถ้วยหนึ่งเพราะว่าเบอร์รี่บ่หลายค่ะ นะคะ คันสิเฮ็ดหลายกว่านี้ก็บ่มีหม้องตากพ่อแม่พี่น้อง <laughs> อีหลี อัน เพราะว่าแดดก็บ่ค่อยมีเนาะค่ะเนาะแต่ว่าช่วงนี้อังกฤษมันร้อน ก็มีแดดอยู่นะคะ ตาก2มื้อก็แห้ง นี่ Yai L ก็มากวนให้เบิ่งนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปแล้ว ก็กวนต่อจักประมาณ หน่อยหนึ่งเราสิใส่กะทิ ลงไปนะคะกับเกลือ อันเฮ็ดเป็นลักษณะคือบักขามกวนบ้านเฮานั่นไหมคะมะขามกวนมะม่วงกวนนั่นน่ะ ค่ะกวนไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้กำลังสิได้ที่เฮาก็สิใส่กะทิลงไปนะคะ ใส่กะทิลงไปเพื่อความหวานมันอร่อยค่ะเพื่อนๆ ค่ะหัวกะทิ Yai L ก็ใส่ลงไปประมาณถ้วยตวงหนึ่งคือกันเด้อค่ะเด้อ1ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็กวนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็สิใส่แป้งมันสิงคโปร์นั่นแหละเพื่อที่จะทำให้มัน ข้นเหนียวนะคะ สูตรนี้ก็คิดเองทำเองนะคะเพื่อนๆ <laughs> ยายแอ้วลองเฮ็ดเบิ่งแล้วค่ะเทื่อนึง มันได้ผลเป็นที่น่าพอใจ มันแซ่บนำนะคะ มันอร่อยด้วยค่ะ ก็เลยทำอีกแล้วก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆ ใครที่มีเบอร์รี่เยอะๆนะคะ ช่วงนี้บลูเบอร์รี่ อันแถวยุโรปเนาะ อันทางยุโรปพี่หลาย ค่ะ หลังจากใส่กะทิ เฮาก็กวนไปเรื่อยๆ หม้อก็เดือด เดือดขึ้นมาปุดๆๆๆนะคะ เราจะใส่แป้งมันสิงคโปร์ลงไปนะคะ อันนี้ยายแอ้วกะเอาประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ 3 ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ แป้งมันสิงคโปร์นะคะ อันใส่แป้งอื่นได้บ่ Yai L ก็บ่ฮู้คือกันเด้อค่ะ ยายแอ้วเอาสูตรนี้ อันเพราะว่าหั่นละ มันออกมาลงตัวพอดี แป้งสิงคโปร์ กะทิน้ำตาลนี่นะคะ เอามากวนใส่กัน ใส่เกลือนิดนึงนะคะ มันสิได้แบล็คเบอร์รี่แผ่นที่อร่อยนะคะ หวานมัน หวานกับบ่หวานแฮงนะคะ หวานเปรี้ยวนิดนึงอะนะ อันรสชาติที่ยายแอ้วมักเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าไผอยากให้มันหวานแฮงๆก็เติมน้ำตาลลงไปอีกก็ได้เด้อค่ะเด้อ เฮาก็สิกวนต่อไปเรื่อยๆจนแป้ง อันนี้นะ แป้งสุกเนาะค่ะเนาะ แป้งสุกก็สังเกตว่ามันสิข้นขึ้นนะคะ ค่ะ ใส่ความเร็วคูณ 4 เพื่อความรวดเร็วของคลิปนะคะ เฮาก็คนไปเรื่อยๆนี่ล่ะ แล้วก็เบิ่งเนื้อส่วนผสมเป็นแบบนี้เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเฮาก็สิพอแล้ว เฮาก็สิปิดไฟแล้ว แล้วเราก็จะนำไปทำเป็นแผ่นนะคะเพื่อนๆ คือหมากม่วงแผ่นบ้านเฮานั่นล่ะ ยายแอ้วก็สิใช้วัสดุมื้อนี้เอาอันกระดาษอบคุกกี้นั่นนะคะ กระดาษไขนั่นล่ะนะคะ นี่ยายแอ้วปิดไฟแล้วนะคะ ปิดไฟแล้วนะคะ เตรียมเอาช้อนอันทัพพีใหญ่เนี่ยมาละเลง <laughs> เดี๋ยวสิพาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ถือว่าเป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ สำหรับเพื่อนๆเมียฝรั่งอันทุกๆประเทศเนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นมีเบอร์รี่หลายๆก็เก็บมาเฮ็ดกันนะคะ เพิ่นอาจสิฮู้วิธีเฮ็ดแล้วล่ะ แต่ว่ายายแอ้วคิดอยากกินบักม่วงแผ่น ก็เลยเอามาเฮ็ดอันแบล็คเบอร์รี่ลองเบิ่ง เพราะว่าไปเก็บแบล็คเบอร์รี่มา มันก็มีหลายอยู่ช่วงนี้นะคะ แต่ว่าเฮ็ดหลายบ่ได้ เพราะว่ายายแอ้วบ่มีหม้องตากค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็จะมาทำเป็นแผ่น <laughs> ถามยายแอ้วว่าอยู่เมืองไทยยายแอ้วเคยเฮ็ดบักม่วงแผ่นบ่ บ่เคยเด้อค่ะ ยังว่าก็มาอยู่อังกฤษนี่ล่ะเฮ็ดเป็นเบิดซุอย่าง ญ้อนอยากนี่ล่ะค่ะ มันบ่มีหม้องซื้อ <laughs> <laughs> แต่ว่ายอมรับว่าแบล็คเบอร์รี่แผ่นมันแซ่บนะคะ คันไอ้มื้อต่อๆไป Yai L ไปตลาดนัดเดี๋ยวก็สิซื้อบลูเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่กับสตรอเบอรี่นะมาเฮ็ดเป็นแผ่นรวมกันลองเบิ่งมันสิแซ่บบ่ มันก็คือสิแซ่บคือกันเด้ค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะนี่เฮ็ดเป็นแผ่นเป็นแผ่นแบบนี้ล่ะ ก็ง่ายๆนะคะ มันหลายขั้นตอนแน่แต่ว่าด้วยความอยากก็ต้องเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ไม่มีทางเลือกเพิ่นว่า เว้าคือเนาะ ค่ะ เวลาเราตักไอ้ส่วนผสมของแบล็คเบอร์รี่นะคะ เวลาเอาตักลงไปละเลงในกระดาษบนกระดาษไขนะคะเพื่อนๆ เราต้องคนหม้อทุกครั้งเด้อค่ะเด้อ เพื่อที่ว่าส่วนผสมมันสิได้เข้ากันดีๆ มันเข้ากันดีแล้วล่ะ แต่ว่าเวลาเราสิเฮ็ดเป็นแผ่นเราก็คนทุกครั้ง เพื่อที่จะให้มันเหลวไม่ให้มันจับตัวกันนะคะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆได้ มันก็บ่แข็งโตเด้ค่ะ จนว่าเฮ็ดแล้ว แต่ว่ามันก็ข้นขึ้นอยู่ เหนียวๆขึ้นอยู่ มันอุ่นๆอยู่มันก็เฮ็ดได้คือเก่าค่ะ บ่ต้อง Yai L ก็เลยบ่ได้รีบร้อน ก็เลยเฮ็ดไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ Yai L ลืมบอก ก่อนเฮาสิเอาไอ้บลูเบอร์รี่ ส่วนผสมอันที่เฮากวนมาเด้อค่ะเด้อ ก่อนที่เราจะมาละเลงลงบนกระดาษ เอาน้ำมันมะกอกทา เอาแปรงทาก่อนนะคะ หรือว่าสำลีเอามาเช็ดๆๆให้มันอันบ่อันนั้นนะคะ มันสิแกะง่ายหั้นนะคะ มันสิสะดวกมาก เวลาเราเอามาตากแดดแบบนี้ เวลาเราปิ้นน่ะนะ เวลาเราพลิกกลับอีกด้านหนึ่งน่ะนะ มันก็สิง่ายนะคะ อันบางอัน Yai L ลืม อันทากระดาษ ไอ้ทาน้ำมัน <laughs> มันก็สิเอาออกได้อยู่ แต่ว่ามันก็สิบ่สะดวก คือจั่งว่าเราเอาน้ำมันทานะ มันก็สิออกง่ายกว่านะนี่ แห้งแล้วเด้นี่ค่ะ 2 วันนะคะนี่ ตากแดด 2 มื้อค่ะ แดดออกตอนเที่ยงตอนบ่าย แดดจัด พอดีโชคดี 2 มื้อที่ผ่านมานะคะ มันก็เลยแห้งเร็ว นี่ ยายแอ้วก็สิเอามาม้วนนะคะบัดนี้ คือบักม่วงแผ่นเลยนะคะ ชิมดูแล้วนี่ อุ้ย แซ่บขนาดเด้อค่ะเด้อนี่ ม้วนแบบนี้ล่ะค่ะ ม้วนธรรมดา ม้วนง่ายๆ ม้วนแล้วก็เก็บในอัน กล่องนะคะ เอาไว้ถ้ากิน มันสิเป็น อันนี้ละ Yai L ปลื้มใจขนาดเด้อค่ะ ในการนำเสนอคลิปนี้ เพราะว่า Yai L บ่คิดว่าเจ้าของสิมีไอเดียมาเฮ็ดบักแบล็คเบอร์รี่แผ่น <laughs> ก็เลยภูมิใจนำเสนอเพื่อนๆที่เขาอยู่ประเทศเขาที่มีอันเบอร์รี่หลายๆ เขาอาจสิฮู้จักอยู่ แต่ว่าเจ้าของบ่เคยคิดหั้นนะ แล้วก็บ่เคยไปเบิ่งนำอันผู้ใดเฮ็ดอันเบอร์รี่แผ่นนะคะ แต่ว่าก็เคยเบิ่งคนเฮ็ดแอปเปิลแผ่นอยู่ค่ะ นี่ล่ะ ก็เลยคิดว่ามันน่าสิเป็นไอเดียเดียวกัน ก็เลยเอามาเฮ็ดนะคะ ทำแล้วประสบความสำเร็จนะคะเพื่อนๆ นี่นะ ผู้ใดรับชมคลิปวิดีโอนี้ชอบ ก็กดไลค์ กดติดตามให้ Yai L แหน่เด้อค่ะเด้อ <laughs> ผู้ยูทูบเบอร์สูงวัยนะคะ นี่ละ เรียบร้อย ยายแอ้วก็ใส่กล่องไว้จั่งซี้นะคะ บ่ใส่ตู้เย็นเด้อค่ะ บ่ใส่ตู้เย็น เพราะว่าอิหยังติ ใส่ตู้เย็นมันสิแข็ง เคยใส่ลองเบิ่ง เคยใส่ลองเบิ่งกล่องหนึ่ง กล่องที่ใส่กับกล่องที่บ่ใส่เนี่ย กล่องที่อยู่ข้างนอกตู้เย็นมันจะอร่อยกว่านะคะ
ก็ได้เวลาชิมนะคะเพื่อนๆ เหมือนไหมคะมะม่วงแผ่น <laughs> นี่ก็คือแบล็คเบอร์รี่แผ่นนะคะ ที่ Yai L ม้วนเมื่อกี้นี่ เอามากินให้เบิ่ง ชิมนะคะ ชิม แซ่บ คล้ายๆพุทรากวน หรือมะขามกวน <laughs> แต่ว่ามันแซ่บกว่านะคะ เพราะว่าอันแบล็คเบอร์รี่เนาะค่ะเนาะ มันก็แซ่บตั๊วเนาะ <laughs> แบบนี้ต้องจัดทำเลยนะคะเพื่อนๆ โดยเฉพาะเพื่อนๆเมียฝรั่งเนาะค่ะเนาะ ประเทศไหนที่มีเบอร์รี่เยอะๆ แซ่บว่าซั่น แต่กี้ยายแอ้วละโหยหาหมากม่วงแผ่นว่าซั่นเนาะ อยากกินน่ะนะ แต่ว่าก็บ่อยากบอกให้พี่น้องส่งมาให้เนาะ <laughs> ไม่อยากรบกวน ทีนี้น่ะก็ค้นพบ นี่แหละค่ะ ใช่เลย เอาไปกวน ใส่กะทิ ใส่น้ำตาล ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ กวนใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ แบล็คเบอร์รี่ หรือว่าบลูเบอร์รี่ หรือว่าสตรอเบอรี่ ยายแอ้วว่าเอามาเฮ็ดเป็นแผ่นได้เบิดนะคะ เอามาซิมให้เบิ่ง <laughs> มาซิมให้เบิ่งกะสิ จบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ Yai L เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ วันนี้ก็ทำงานมาทั้งวัน จักมันงานหยังดอก งานในบ้านเนี่ย จิกจิกจอกจอก ทำของกินไม่หยุดหย่อนนะคะ <laughs> ยายแอ้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ขอให้โชคดีมีความสุขรวยๆเฮงๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ